สวัสดีค่ะ พบกับ Pa Duern Channel อีกแล้วนะคะ ป้าเดือนคนเก่าสาวเดือนคนเดิมนี่เองนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจแล้วก็ขอบคุณทุกๆ FC นะคะ ทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะที่เป็นกำลังใจให้กันตลอดมานะคะ ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนพี่น้องจ๋าที่เป็นกำลังใจให้กันตลอดมาเนาะขอให้พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนที่มาชมป้าเดือนอยู่ก็ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงมีพลานามัยที่สมบูรณ์กันสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะพี่น้องจ๋าขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับการติดตามรับชมเนาะ วันนี้เนาะ ป้าเดือนก็อยากจะ เอาอะไรมาให้ดูสักอย่างหนึ่งเนาะว่าคนลาวเขา ว่าคนไทยนั้นเหยียบย่ำประเทศเขาคำว่าเหยียบประเทศนั้นเขาหมายถึงว่าการเหยียบประเทศเขาเหยียบแบบว่า ดูถูกดูแคลนเนาะคำพูดคำนี้เนี่ยถ้าเป็นของพวกเราที่ถามว่าการเข้าประเทศหรือว่าเข้าไปเหยียบประเทศนั้นๆเราจะถามว่าค่าเหยียบประเทศเท่าไหร่อะไรอย่างนี้เนาะนะคะ แต่ทีเนี้ยหนุ่มลาวคนเนี้ยไม่รู้ว่าเขาเข้าใจอย่างไรหรือไม่รู้ว่าเขามีความรู้เรื่องนี้แบบไหนเนาะนะคะเราไปฟัง หนุ่มลาวคนนี้คุยก่อนเนาะแล้วเราจะกลับมาคุยกันอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อนๆคนไหนมีความคิดอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะคะ
คำว่าเหยียบในพจนานุกรมทางประเทศลาวมันแปลว่าหยัง มันหยาบขนาดไหน ลาวถามมาเนาะ ข้อยสิมาชี้แจงเนาะ คำว่าเหยียบคือใส่ตีน ตีนคือของต่ำ เหยียบดินเหยียบได้เหยียบสิ่งของเหยียบได้เหยียบเกาะเหยียบได้ อันนี้แม่นเนาะแต่มาใส่คำว่าเหยียบกับประเทศชาติบ้านเมืองมันใส่บ่ได้เนาะสำหรับบ้านข้อย ประเทศชาติคือของสูงเนาะชาตินี่คือของสูงศาสนานี่ของสูงจะมาใส่คำว่าเหยียบมันเป็นคำต่ำ มันใส่บ่ได้เนาะกับประเทศชาติบ้านเมืองข่อยอันนี้ข่อยสิมาชี้แจงเนาะ คือบ้านข่อยคำว่าเหยียบนี่คือคำต่ำที่สุดจะมาใส่ กับประเทศชาติบ้านเมืองนี่ใส่บ่ได้ เพราะว่ามันเป็นคำที่ต่ำเนาะ
เป็นยังไงล่ะคะ ฟังกันไปแล้วเนาะ ว่าหนุ่มลาวคนนี้เขาพูดถึงว่า เข้าไปประเทศของเขาแล้วคำว่าเหยียบประเทศนั้นน่ะมันเป็นคำหยาบและคำหยาบที่ว่าจะเข้าไปเหยียบประเทศไปเหยียบแผ่นดินหรือว่าไปเหยียบศาสนาอะไรของเขาที่เขาพูดอยู่นั่นนะคะ เขาเข้าใจผิดไปคนละอย่างเลยนะคำว่าเหยียบประเทศเนี่ยมันไม่ได้เป็นคำหยาบหรือว่าเป็นคำดูถูกดูแคลนใช่ไหมเพื่อนๆจ๋าแล้วก็ ถ้าเราจะไปประเทศไหนๆเนี่ยคำพูดของมันเป็นคำพูดที่จะแบบว่าเอ๊ะเราเข้าประเทศนั้นน่ะ ค่าเหยียบประเทศนั้นเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมอย่างสมมุติว่าเราจะไปเที่ยวประเทศอื่นๆอย่างเงี้ยเราก็จะถามว่าเอ๊ะเราไปประเทศเนี้ยเราจะเสียค่าเหยียบประเทศเขาไหมเมื่อเราเข้าไปในประเทศของเขาเนาะอะไรอย่างนี้เนาะเพราะว่าบาง หลายประเทศไม่ใช่บางหรอกหลายประเทศเนาะเขาเวลาเราเข้าไปเนี่ยเราจะต้องเสียค่าเหยียบประเทศคำว่าค่าเหยียบประเทศเนี่ย มันไม่ได้เป็นคำน่ารังเกียจหรือว่าเป็นคำดูถูกดูแคลนหรือว่าดูหมิ่นคนประเทศนั้นๆหรือว่าดูถูกว่าประเทศนั้นนะเขาต่ำต้อยเราถึงจะได้ไปเหยียบไปย่ำอะไรอย่างนั้นมันไม่ใช่นะคะมันไม่ใช่คำพูดนี้เลยนะคะคำพูดที่เขาว่า เหยียบค่าเหยียบประเทศเนี่ยหมายถึงว่า เป็นเงินภาษีนะคะการเสียภาษีที่เราจะเข้าไปในประเทศนั้นๆเนาะค่าเหยียบแผ่นดินนะคะค่าเหยียบประเทศหรือว่าค่าเหยียบแผ่นดินเนาะนะคะ เป็นหรือภาษีนักท่องเที่ยวนะคะหรือค่าบริการ จัดการค่าธรรมเนียมการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวต่างชาติที่จะเข้าไปเที่ยวในประเทศนั้นๆนะคะนั่นก็คือเราจะต้องเสียภาษีก่อนเนาะว่าก่อนที่เราจะเข้าไปประเทศไหนหรือว่าเราจะเข้าไปยังไงเราจะต้องเข้าไปให้ถูกแบบว่า ถูกต้องตามทำนองใช่ไหมถูกต้องแบบตามทำนองคองธรรมที่ควรจะเป็นเนาะเราไม่ได้ลักลอบเข้าประเทศหรือว่าเราไม่ได้ว่า อยากจะเข้าไปแล้วแบบว่าไม่ต้องสนใจอะไรใครทั้งนั้นมันไม่ใช่เราจะต้องแบบว่า ถามเขาดูก่อนว่าค่าเข้าประเทศเนี่ยเท่าไหร่หรือว่าค่าเหยียบประเทศค่าเหยียบประเทศก็คือค่าเข้าประเทศนั่นเองแต่มันไม่ได้เป็นคำหยาบใช่ไหมล่ะแต่หนุ่มลาวคนนี้เขากลับว่าเป็นคำหยาบเห็นไหมที่ให้ฟังกันไปแล้วนั่นเองเนาะนะคะเพื่อนๆจ๋าใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็ตอบ Pa Duern มาด้วยเนาะว่าคำหยาบคำที่ว่าเข้าประเทศเป็นคำพูดที่ว่าดูหมิ่นดูแคลนไหมเขาบอกว่าประเทศเขาน่ะเป็น <laughs> แผ่นดินเป็นของสูงอะไรอะ ศาสนาอะไรพวกนี้เป็นของสูงเราไม่ได้ไปหมายถึงที่ตรงนั้นของเขานะคะเราไม่ได้ไปหมายถึงตรงนั้นเลยแต่เรากลับว่าแต่เขากลับหมายความว่าเราจะไปอะไรอะไปเหยียบประเทศของเขาหรือว่าไปทำอะไรของเขาแบบนั้นเนาะมันไม่ใช่นะคะตรงนี้เนาะฟังให้ดีก่อนเด้อหนุ่มลาวเอ้ยเจ้าเข้าใจผิดแล้วไอ้คำที่เขาว่าเข้าไปเหยียบประเทศเนี่ยมันคือการเสียภาษีที่จะเข้าไปเที่ยวประเทศนั้นๆมันไม่ใช่คำหยาบเนาะแต่ถ้าเขาแปลว่ามันเป็นคำหยาบเนี่ยก็ไม่รู้จะพูดคำไหนแล้วนะคะคำพูดคำนี้เขายังไม่เข้าใจความพูดแบบนี้เขายังไม่รู้ว่า มันหมายถึงอะไรมันสื่อถึงอะไรก็แสดงว่าเขาเองนั่นแหละ เป็นคนแบบไหนอะ <laughs> ติ๊งต้องหรือเปล่า <laughs> เอาพูดง่ายๆเนาะเขาคงจะไม่ได้รับการศึกษาอะไรมาเลยหรือเปล่าเขาถึงไม่ได้ไม่รู้ว่าคำพูดคำว่าค่าเหยียบประเทศหรือว่าเข้าประเทศเนี่ยเขาหมายถึงอะไรแล้วเขา พูดคำนี้เนี่ยก่อนที่เขาจะออกนอกประเทศไปเที่ยวประเทศนั้นๆไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราจะบอกกูจะไปขอโทษนะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะพูดว่าโอ้อยู่ๆเราจะบอกเออฉันจะไปเหยียบประเทศนั้นๆนะประเทศเนี้ยไม่ดีฉันจะไปเหยียบอะไรอย่างเงี้ยอ๋อมันไม่ใช่นะคะอันนั้นมันหมายถึงเหยียบย่ำแต่ถ้าเราพูดว่า ค่าเหยียบประเทศเขาเท่าไหร่เนี่ยหมายถึงว่าเราต้องเสียภาษีให้กับประเทศนั้นน่ะค่าเข้าไปน่ะเท่าไหร่นะคะไม่ใช่เป็นคำดูถูกหรือว่าคำเหยียบย่ำ หรือว่าคำดูแคลนกันหรือว่าเราจะไปทำให้คนอื่นเขาดูต่ำต้อยไม่ใช่เนาะอันนี้ก็ไม่ใช่ทุกคนคง ถ้าเป็นคนไทยเราเอาพูดง่ายๆก็คือว่าถ้าเป็นคนไทยเราถ้าพูดคำนี้ออกมาว่าค่าเหยียบแผ่นดินหรือว่าค่าเหยียบประเทศเนี่ยเท่าไหร่อะไรอย่างนี้เนี่ยทุกคนก็จะรู้ใช่ไหมว่า มันว่าหมายถึงอะไรเนาะนะคะแต่ไม่ใช่ว่าเราจะไปแบบว่าเหยียบย่ำเขาหรือว่าไปเหยียบย่ำศาสนาของเขาที่เขามีอยู่หรือว่าไปทำให้เขาต้อง เสียหายอะไรพวกนี้นะคะไม่ใช่นะคะมาบ่แมนเด้อหนุ่มลาวเอ้ยเท้าบ่แมนเด้อเท้าเด้อเข้าใจสมัยเด้อเท้า ว่าคำว่าเหยียบแผ่นดินนี่เขาหมายถึงอีหยังเนาะโอ้ยสงสัยเขาไม่เคยแบบว่าออกสู่โลกกว้างเลยมั้งเขาไม่เคยที่จะไป เปิดหูเปิดตาว่าโลกที่กว้างแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรเนาะว่าเขาใช้คำพูดกันยังไงการศึกษา การนี่แหละเขาถึงได้บอกว่าการศึกษาช่วยให้คนช่วยยกระดับคนได้มันเป็นเรื่องจริงนะคะมันเป็นเรื่องจริงจริงๆว่าการศึกษาเนี่ยยกระดับคนได้จริงๆเนาะนะคะทีเนี้ยหนุ่มลาวคนนี้เนี่ยเขาก็เดือดดาลที่สุดเลยว่าไปเหยียบย่ำประเทศเขาไปว่าให้ อะไรอะศาสนาของเขาอะไรเนี่ยของสูงของเขาอะไรพวกนั้นอ่ะมันไม่ใช่เลยนะคะคำพูด เราพูดอีกอย่างหนึ่งเขาตีความหมายไปอีกอย่างหนึ่งเขาไม่ได้คิดว่าความหมายที่เราพูดอ่ะคือเป็นความหมายที่หวังดีนะคะพวก ที่การที่ว่าเราจะเข้าไปประเทศเขาเราถามว่าค่าเหยียบประเทศเท่าไหร่เนี่ยมันคือความหวังดีนะไม่ได้ความแบบว่าประสงค์ร้ายหรือว่าอะไรเลยคือยังไงหรอว่า เราหวังดีแบบว่าถ้าเราจะเข้าไปในประเทศอย่างที่ Pa Duern พูดไปเมื่อกี้เนี่ยว่า เราต้องการที่จะเสียภาษีให้กับแผ่นดินเขาที่เราเข้าไปในแผ่นดินของเขานะคะเราต้องการที่จะเสียภาษีก่อนที่เราจะเข้าไปเราจะต้องทำทุกอย่างให้ถูกต้องก่อนที่เราจะ เข้าไปประเทศนั้นๆไม่ใช่ว่าเราจะไปละเมิดสิทธิ์ของเขาหรือว่าอะไรจะไป อะไร ไม่ทำตามกฎเกณฑ์ที่เขามีอยู่ไม่ใช่ทุกประเทศมีกฎเกณฑ์ของตัวเองและทุกประเทศเขาก็มีกฎหมายต่างกันนะแล้วก็ทุกประเทศก็จะเก็บภาษีต่างกันนะคะที่ว่าการเข้าประเทศแล้วเราจะเก็บค่าเข้าประเทศค่าเหยียบแผ่นดินเท่าไหร่อะไรแบบนี้เนาะนะคะแต่หนุ่มลาวคนนี้คงจะไม่ได้ฟังอีราค่าอีรมเลยเนาะนะคะออกมาพูดแบบเดือดดาลเลยว่าช่าง ช่างไม่รู้เรื่องเลย คือเขาไม่ได้ออกมาจากโลกที่แบบว่าภายนอกเลย คือไม่ได้เปิดโลกให้กว้างให้กับตัวเอง ไม่ได้ทำให้ตัวเองมีความรู้ที่มากขึ้น ไม่ได้เรียนในเรื่องที่ว่าควรที่จะศึกษาอะไรพวกนี้เลยเนาะนะคะ นี่แหละเขาว่า ถ้ารู้แล้วรู้ไม่จริงก็อย่าเอามาพูดนะคะ เพราะว่าพูดแล้วมันทำให้คนอื่นเขาเอาไปพูดว่าเราต่อได้เนาะนะคะ นี่แหละเพื่อนๆจ๋าดูเอาไว้เป็นตัวอย่างเนาะ ถ้ารู้ไม่จริงเราก็อย่าพูดดีกว่านะคะ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ลาไปแล้วนะคะ ใครมีคอมเมนต์อะไรดีๆ ก็ตอบกันด้วยเนาะนะคะ ว่าหนุ่มลาวคนนี้ที่เขาพูดมาเนี่ย เขามีความคิดอย่างไร แล้วเรามีความคิดอย่างไรกับคำว่าเหยียบประเทศนะคะ ลาไปแล้วคลิปนี้เนาะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ